ช่วงนี้สิเข้าหน้าฝนแล้วครับ เข้ามาเสียบกิ่งมะม่วงครับผม เสียบกิ่งมะม่วงไปเลย อันนี้แค่ได้เบิ่งครับผม เฮ็ดให้เบิ่ง ว่าเป็นแบบใดเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเพิ่นจะติดง่ายครับ เพราะเพิ่นติดง่ายจะติดง่ายกว่าหน้าอื่นครับ มาครับมื้อนี้ เฮามาเสียบกิ่ง ต้นมะม่วงครับผมเฮามาเฮ็ดให้เบิ่งครับว่าเฮ็ดแบบใด แบบเก่าจะเป็นแบบเสียบต่อครับ แบบนี้เฮาเห็นแบบนี้แล้วเฮาเสียดายครับ เฮาบ่ต้องเสียบตัวเพราะต่อเพิ่นก็เก่าไปแล้ว กิ่งพันธุ์ที่เฮาเลือกครับเพราะว่าปีนี้ฝนตกบ่อย เพิ่นจะออกยอดใหม่ๆเลยครับเนี่ย แบบนี้จะติดง่ายครับ พอยอดใหม่ๆแบบนี้ติดง่ายครับ ดีเลย เฮาได้มาประมาณนี้นะครับผมหรือว่าจะเอาแบบที่มันอ่อนๆแบบนี้ก็ได้ครับ พอจะติดง่ายมากครับ อุปกรณ์มีแค่สองอย่างนะครับมีแต่ซีดอาหารกับมีดก็พอแล้ว เกษตรบ้านเฮาครับ เริ่มแรกเขาต้องมา ตัดใบออกครับผม เราต้องมาตัดใบออกซะก่อน ตัดใบออกให้เบิดครับ แม่นบ่ต้องจงเลย เพราะว่า บ่ต้องให้เพิ่นได้คายน้ำครับ เสร็จแล้วก็เป็นมันครับผม ก็เป็นประมาณนี้เลยออกให้เบิดครับ เวลาเอาพันครับผม เราจะพันที่ซีดอาหารเรา พันให้มิดเลยครับ พันให้มิดเลยเพราะว่า ช่วงนี้ช่วงหน้าฝน บ่ต้องการให้น้ำเข้าเลยครับ บ่ต้องการให้น้ำเข้าเลย พันแบบสนิทแล้วครับ แล้วก็จงปลายไว้ ค่อนข้างที่จะหลายเติบครับ เพื่อที่เขาจะได้มัดแบบนี้เลย มัดจุกไว้ เพื่อการคายของ ซีดอาหารครับ มัดไปแบบนี้เลย อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับแบบนี้ คือโอเคเลยโดยที่เขาบ่ต้องใส่ถุงครอบครับ ส่วนมากเขาใส่ถุงครอบกัน อันนี้คือแบบเสียบต่อครับ แต่ว่าที่เราสิเฮ็ดมื้อนี้คือ เฮาเสียบเสียบกิ่งครับ โดยจากต่อเก่าที่เขางอกมาครับ เฮาก็เลือกเอากิ่งที่สมบูรณ์ครับ เฮาสังเกตได้ว่ากิ่งในที่สมบูรณ์เฮาเก่ากิ่งนั้นครับ พอส่วนมากกิ่งที่สมบูรณ์จะอยู่สูงที่สุดครับ กิ่งที่สูงที่สุด ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่ากิ่งที่เฮาพับไปเมื่อกี้นี้อันนั้นก็คือ เสียบจากต่อครับ แต่มื้อนี้เสียบได้เบิ่งเสียบกิ่ง ต้นข้างกันแล้วครับจากต่อเก่าเพิ่น เฮาก็ได้กิ่งที่เฮามักแล้วครับเฮาก็ทำการตัด ตัดค่อนข้างที่จะบ่สูงปานใดครับ ค่อนข้างที่จะบ่สูงปานใด แล้วก็ กับกิ่งที่เฮา เสียบมาเสียบต้อง บ่ต่างกันหลายครับ ต้องบ่ต่างกันหลาย จะน้อยกว่านิดนึงหรือว่าซ้ำกันก็ได้ หรือว่าจะใหญ่กว่านิดนึงก็ได้ครับ เฮาก็มาแหลมหรือว่าเฮ็ดเป็นปากฉลามครับหรือว่าเฮ็ดเป็น ปากทั้งสองข้างเลย แบบนี้แล้วครับเนี่ย ขั้นตอนต่อไปครับ เฮาต้องผ่าครับนี่ ผ่าต่อที่เฮาตัดออกเมื่อกี้นี่ ผ่าเข้าไปเลยครับ ผ่าเท่ากับที่เฮา แหลมปลายไว้เมื่อกี้แล้วครับ ลึกซ้ำกันเลย ให้เบิ่งใกล้ๆครับผม ให้เบิ่งใกล้เป็นประมาณนี้นะครับ เอาออกไปลึกๆเลย ให้มันเท่ากับ ที่เฮาแหลมครับหรือเฮาเฮ็ดไปปากฉลามไปเมื่อกี้นี่ แล้วก็ลองเสียบเบิ่งครับ ว่าจะเข้ากันได้พอดีบ่ เฮาเฮ็ดจนกว่า เฮามั่นใจครับว่าโอเคแล้วหรือว่าดีแล้ว เสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเป็นประมาณนี้ เพราะขั้นตอนต่อไปเฮาต้องได้เอา ที่ซีลอาหารมาพันครับ เพราะว่าการพันนี่ เฮาจะบ่ได้เหลือไว้นะครับพันให้หมดเลยครับผม พันให้หมดเลยแน่นๆแล้วครับ โดยที่บ่ต้องให้มีการระบาย น้ำหรือว่าระบายอากาศอย่างทั้งสิ้นครับ พันแน่นๆเลย ให้มิด ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าฝน เราต้องบ่ให้น้ำเข้าได้ครับ พันแน่นเท่าใดแฮ่งดีครับ เพราะว่าเพิ่นจะได้ติดเร็วๆครับ เพราะว่ายอดเพิ่นก็อ่อน ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดีถ้าน้ำเข้าได้ ข้อเสียมันก็หลายครับ อาจจะบ่ติดเลย อาจจะเน่าไปเลยครับ เสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเสียบจากตอครับ คือสมบูรณ์ไปแล้วคือว่าติดเรียบร้อยแล้วครับพร้อมใส่แล้ว อันนี้คือแบบเสียบ จากกิ่งที่โผล่มาจากตอเก่าครับ แบบนี้เลย อีกเวลาบ่โดนครับ ใส่เวลาบ่โดนพอจนมันออก ยอดเร็วครับทันออกมาแบบนี้แล้วเขาต้องพยายามมาดึงหรือมาลิ ออกจากต้นครับกิ่งที่เป็น พันธุ์เก่าครับเอาให้หมดเลย ถ้าเป็นข้อดีแบบใดช่วยกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนำ ขอบคุณครับ สำหรับการรับชม ขอบคุณมากๆครับ คลิปหน้าพอไหมกับเกษตรเรียนรู้ครับ